ลูกอัดที่หนึ่งครับ
ใช้มือเธอใช้ตะเกียบที่คิดว่าจะรอดเหรอ โอ้คว่ำ มีของโปรดแม่ ระวังเลอะนะลูก เค็มไหมนั่นน่ะ เบาๆ
ขโมย
มาถึงก็กินซวยอย่างเดียวเลยจ้า เด็กน้อย วันนี้ออดี้มาเรียนร้องเพลงค่ะ ก่อนจะเรียนร้องเพลง ก็หาของกินกันก่อน กินของคาวเสร็จแล้วมากินไอติมต่อ
อุ้ย
ของโปรดเขา
กินด้วย
ทุกคนคิดว่าออดี้จะกินหมดไหมคะ มาดูกัน
อร่อยคนเดียวเลย
ไอศครีมสามลูกนางกินหมดคนเดียวเลย กินเก่งมาก จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย แม่ชิมแค่สองคำเอง
เดินดีๆเป็นไหมลูก
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ยังไม่ถึงเวลาเรียนเล่นเกมต่อ ให้งบหนึ่งร้อย เล่นเกมหยอดตู้คีบตุ๊กตา
เออ จะทำเหมือนข้างในได้ยังไงแล้ว เดี๋ยวก็หล่นลงมา
หมดเวลาเล่นแล้วไปเรียนก่อนนะ